กระสุนปริศนาตำรวจคว้า เอ็ม สิบหก กลาดเผาขนใส่ข้าราชการ สี่ห้า หน้าห้องผู้ว่าเมืองตาก ตัวเองโดนจุดสามห้าเจ็ดเข้าท้อง คดีสับสนไม่รู้ใครยิงใครก่อน ใครเป็นเจ้าของปืนจุดสามห้าเจ็ด ใครก่อชนวนถามตำรวจท้องที่ได้แต่แบะแบะแบะ รอยอัปยศวงการตำรวจนายดาบใช้ปืนสงครามหลวง แจกปราบปรามคนร้าย ยิงข้าราชการ สี่ห้า อักษรเลข ตายคาลานจอดรถร้านอาหาร ส่วนนายดาบโดนหามเข้าห้อง ไอ ซี ยู พนักงานสอบสวนท้องที่เป็นงงไม่รู้ใครยิงใครก่อน คู่กรณีซัดกันนัวตชด.ปกครอง ตั้งเป้าเป็นเรื่องศักดิ์ศรี โดนยิงยามหน้าผู้ว่าสั่งตั้งพนักงานสอบสวนคลายปมปริศนา อักษรเลขหรือดาบตำรวจก่อเหตุ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตากเมืองชายแดนของภาคเหนือ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่ามกลางแสงสีและกลิ่นไอน้ำหอม คลุกเคล้าแอลกอฮอล์ ในบรรยากาศธรรมชาติของแมกไม้ และริมแม่น้ำเสียงดนตรีและเสียงเพลงภายในห้องอาหารแห่งนั้น มันดื่มด่ำชวนกระสันนักภายในอาณาบริเวณสวนอาหารดนตรีสี่ชิ้นเล่นขยับคลอกับเสียงเจ้ยแจ้วของนักร้องสาว ซึ่งเป็นที่หมายปองของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ซึ่งทำตัวเป็นมดแดงเฝ้ามะม่วงพวงอ่อน เพลงก็ขับกล่อมแขกก็แหกปากร้องตาม บ้างก็เอะอะโวยวายด้วยฤทธิ์ของสุรา ไปเรียกนางแจ๋วมานั่งกับอัวหน่อย บอกว่าเรียก แขกประจำห้องอาหาร เรียกพนักงานเสิร์ฟมาสั่งให้ไปตามนักร้องมานั่งโต๊ะ เด็กเสิร์ฟพยักหน้ารับ แล้วผละไปยืนซุบซิบอยู่ข้างๆนักร้องสาว พี่โรจน์หนูขอตัวก่อนนะแขกเรียก นักร้องสาวทำท่าจะลุกขึ้นจากโต๊ะเมื่อพูดจบประโยค แต่แล้วก็ต้องชะงัก เมื่อแขกอาวุโสของโต๊ะเอื้อมมือมาจับข้อมือนักร้องสาวเอาไว้ จะรีบไปไหนล่ะนั่งคุยกันอีกสักพักก็ได้ เดี๋ยวแฟนพี่เหงาแย่ สิ้นเสียงคัดค้าน นักร้องสาวก็หย่อนก้นแหม่กับเก้าอี้ตัวเดิม พี่ผมกลับก่อนนะครับกลุ่มร่วมโต๊ะพากันลุกขึ้นเมื่อเอ่ยปากกลับบ้านก่อน แวะส่งพี่เขาด้วยนะ ผู้อาวุโสของโต๊ะหน้าเวทีร้องบอก ก่อนหันหน้ามาทางหญิงสาวที่นั่งอยู่ติดกัน เดี๋ยวกลับไปกับพงเลยสิ หญิงสาวไม่ตอบแต่ลุกขึ้นเดินมากับกลุ่มร่วมโต๊ะ กินต่อไว้ไก่ นานๆลงมาที่ ซัดให้เพียบเดี๋ยวไปชิงช่องซะหน่อย อั้นมานานแล้ว หนุ่มใหญ่ร่างท้วม เขาเดินไปที่ลานจอดรถ ไฟฟ้าภายในห้องอาหารเริ่มสว่างขึ้นเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าถึงเวลาไล่แขกกลับบ้าน หนุ่มใหญ่ร่างท้วม เขาเดินมายืนอยู่กลางรถสองคัน แล้วงัดเอาท่อฉีดน้ำระบายของเก่าออก เฮ้ยรถกูราคาเป็นแสนเอ็งมายืนเยี่ยวได้ไง สิ้นเสียงตะโกนที่ทำลายความเงียบของบรรยากาศที่ใกล้เลิกของห้องอาหาร แล้วตามติดมาด้วยเสียงตะโกนแจกของลับ กับเสียงปืนที่ดังขึ้นหนึ่งนัด สิ้นเสียงปืนชายร่างท้วมผิวขาว ที่เข้าไปยืนแอนชิงช่อง ก็เดินโยกเยกกลับมาที่โต๊ะ เฮ้ยใครยิงปืนวะไอ้ไก่ก้นยังไม่ทันแตะพื้นเก้าอี้สนิทดี ชายร่างท้วมก็เอ่ยถามเพื่อนร่วมโต๊ะ เดี๋ยวผมจัดการเองหนุ่มร่วมโต๊ะเขาลุกขึ้นเดินไปที่โต๊ะที่อยู่มุมสุดใกล้กับลานจอดรถ ยิงปืนทำไมวะมีใบอนุญาตพกปืนไหมขอดูหน่อยผมเป็นตำรวจ เด็กหนุ่มเดินไปที่โต๊ะ ซึ่งมีชายสองคนนั่งอยู่พร้อมแสดงตัวเป็นนายตำรวจ ขอตรวจใบอนุญาตพกปืน มีอั๊วก็เป็นตำรวจอยากดูก็ตามมาที่รถเดี๋ยวจะให้ดู หนึ่งในสองลุกขึ้นเดินมาที่ลานจอดรถ เด็กหนุ่มจะเดินตามแต่อีกคนก็รีบดึงมือเฮ้ยพี่เองพี่ไปดูมันเองหนุ่มร่างท้วมเดินตามผู้ชักปืนยิงขึ้นฟ้าหมายจะตามไปดูใบอนุญาต เจ้าของปืนนัดทะลุฟ้าเดินมาที่รถเปิดประตูแล้วสิ่งหนึ่งก็ติดมือออกมา เมื่อเขาก้มลงไปหยิบมันในรถ สิ่งนั้นคืออาวุธสงคราม ที่บรรจุกระสุนเต็มอัตราพร้อมรบ วินาทีสยองเริ่มต้น เมื่อมัจจุราชดำเผยโฉม ชายสองคนวัยไล่เลี่ยกันก็กอดปล้ำกันอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางเสียงคำรามแผดก้องของปืนเป็นระยะ เสียงปืนปะปนกับเสียงร้องโอดโอย ก่อนที่ร่างทั้งสองจะล้มลงกองกับพื้นไล่เลี่ยกัน วันใหม่ชั่วโมงแรก เริ่มต้นผ่านไปได้ไม่นานนัก ร้อยตำรวจตรีศิระอาชวะสุนทรากุล รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนทำหน้าที่เป็นนายร้อยเวรรับแจ้งเหตุ ก็ได้รับแจ้งจากพนักงานห้องอาหารหนองหลวงตำบลหนองหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตากว่าเกิดเหตุฆ่ากันที่บริเวณลานจอดรถของสวนอาหารมีคนตายและได้รับบาดเจ็บโดยคนตายเป็นอักษรเลขของผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ส่วนคนเจ็บเป็นตำรวจสายสืบ จึงรายงานให้พันตำรวจเอกอำพลงามวิจิตรผู้กำกับการพันตำรวจโทลำจวนเขียวกระต่ายรองผู้กำกับพันตำรวจโทประสบกรโพสุขสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตาก พันตำรวจตรีโรจนัยสำริดสารวัตรสืบสวนสอบสวนพันตำรวจตรีบุญเลิศเมตตารักษ์สารวัตรปราบปรามทราบ จากนั้น จึงนำกำลังรุดไปยังที่เกิดเหตุ สอบสวนชันสูตรพลิกศพ ร่วมกับแพทย์ประจำโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุพบศพนายวิโรจน์เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปห้า อักษรเลขของนายสมบูรณ์ พรหมเมธผู้ว่าราชการจังหวัดตากถูกยิงนอนตายอยู่ในลานจอดรถ ใกล้กับห้องอาหารมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืน เอ็ม สิบหก เข้าที่หลังเท้าหนึ่งแห่ง กระดูกแตกละเอียดที่น่องหนึ่งแห่ง โคนขาซ้ายหนึ่งแห่ง ก้นขวาสามแห่ง หลังหนึ่งแห่ง หัวไหล่หนึ่งแห่ง และแขนซ้ายสามแห่ง บริเวณพื้นดินลานจอดรถ มีหลุมเกิดจากแรงของกระสุนปืน เอ็ม สิบหก เจาะประมาณแปดแห่ง ส่วนตำรวจคู่กรณี ถูกกระสุนปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ด คือดาบตำรวจสมัคร อายุ สามสิบเจ็ด ปี เจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบมยุรา ประจำสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตาก ได้รับบาดเจ็บ ถูกกระสุนปืนเข้าที่บริเวณเอวซ้ายทะลุขวา โคนขาขวาทะลุ และนิ้วโป้งขวา ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แพทย์ได้นำเข้าห้อง ไอ ซี ยู ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนสาเหตุในขั้นต้นทราบว่า นายวิโรจน์ อายุ สามสิบห้า ปี อักษรเลขกับพวก และภรรยารวมเจ็ดคน มานั่งดื่มสุราและทานอาหารกันที่ห้องอาหารดังกล่าว จนกระทั่งใกล้เลิก จึงได้ทยอยกันกลับ เหลือแต่นายวิโรจน์กับหมวดไก่ ซึ่งทั้งสองนั่งดื่มกินกันอยู่ที่โต๊ะหมายเลข หกสิบเอ็ด โดยดาบตำรวจสมัคร นั่งอยู่ที่โต๊ะหมายเลข หกสิบเก้า กับนายสุทิน เจ้าของร้านทำเหล็กดัดแห่งหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกลุ่ม นั่งทานอาหารและดื่มสุราในร้าน จนกระทั่งใกล้ถึงเวลาเลิก และแขกต่างก็ทยอยกันกลับ นายวิโรจน์อักษรเลขได้เดินไปยืนปัสสาวะที่หน้ารถ ใกล้กับรถของดาบตำรวจสมัคร จึงถูกดาบตำรวจสมัครต่อว่า ต่อมาก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ร้อยตำรวจโทไก่ ตำรวจตชดสามสี่จังหวัดตาก ซึ่งนั่งร่วมโต๊ะกับนายวิโรจน์ อักษรเลขผู้ตาย จึงลุกขึ้นแสดงตัวเป็นตำรวจ และขอดูใบอนุญาตพกอาวุธปืน แต่ดาบตำรวจสมัครให้ตามไปดูที่รถ นายวิโรจน์จึงเดินนำหน้าไป และได้รับปืนจากคนในกลุ่มเอามาเหน็บไว้ที่เอว ครั้นมาถึงที่รถ ดาบตำรวจสมัคร เปิดประตูรถ ก้มลงหยิบปืน เอ็ม สิบหก ออกมาจากรถ กระชากลำกล้อง นายวิโรจน์จึงโดดเข้าล็อก และแย่งปืนกัน จนมีเสียงปืนดังเป็นระยะ กระสุนนัดหนึ่ง เจาะเข้าหลังเท้าของนายวิโรจน์จนเสียหลัก จากนั้นเสียงปืนก็ลั่นเป็นระยะอย่างใจเย็น จนนายวิโรจน์ตายต่อหน้าต่อตา พยานเห็นเหตุการณ์หลายคน ซึ่งต่างก็ปิดปากเงียบ เพราะเกรงอิทธิพลของคนบางคน หลังจากเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยึดปืนพกขนาดจุดสามห้าเจ็ด และปืน เอ็ม สิบหก ของทางราชการ ที่ดาบตำรวจสมัครใช้ประจำตัวเป็นหลักฐาน เพื่อตรวจสอบ จากนั้นจึงมอบศพของนายวิโรจน์ให้ญาตินำไปจัดการตามประเพณี โดยตั้งสวดศพและเผาที่วัดโคกพลู ใกล้สวนอาหารที่เกิดเหตุ และใกล้บ้านพัก ต่อมาหลังจากเรื่องนี้ได้รับการเผยแพร่ในหน้าหนังสือพิมพ์ และมีเงื่อนงำให้นายวิโรจน์ อักษรเลขจังหวัดตาก เป็นฝ่ายชักปืนยิงก่อน ทางด้านกลุ่มตำรวจตชดซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ และแสดงตัวเป็นตำรวจขอตรวจค้น จึงเกิดปฏิกิริยาไม่พอใจการทำงานของตำรวจท้องที่ ซึ่งเกรงว่าจะเข้าข้างตำรวจสายสืบใต้บังคับบัญชา และทางด้านเจ้าหน้าที่ศาลากลางก็หวาดวิตกเช่นเดียวกัน ดังนั้นเพื่อเป็นการตัดปัญหา และยุติความขัดแย้ง ที่อาจจะบานปลายถึงขั้นขัดแย้งรุนแรง นายสมบูรณ์พรหมเมธผู้ว่าราชการจังหวัดตาก จึงได้ออกคำสั่งอาศัยอำนาจตามข้อบังคับของกระทรวงมหาดไทยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนร่วมคดีอุกฉกรรจ์ โดยตั้งนายไพโรจน์ ปรียารัตน์ ปลัดจังหวัดตากเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนร้อยตรีแขมทันนิเทศในอำเภอเมืองตาก พันตำรวจโทสมบูรณ์ศรีตระโส รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตากพันตำรวจโทประสบกรโพสุขสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตากเป็นพนักงานสอบสวนและให้รายงานผลการสอบสวนทุกระยะเจ็ดวัน ทางด้านความเคลื่อนไหว หลังจากการเปิดเผยของผู้สันทัดกรณี ได้ชี้ประเด็นเกี่ยวกับปริศนาว่าใครยิงก่อนยิงหลังนั้น ประการแรกปืนจุดสามห้าเจ็ดนั้นเป็นปืนของใครและใครคือผู้ยิงปืนนัดแรกก่อนเกิดเหตุใช้ปืนอะไรยิงซึ่งเหตุการณ์ช่วงนี้ สามารถเรียกพยานได้จากร้อยตำรวจโทไก่ ตำรวจตชดที่แสดงตัวจับกุม และนายสุทินผู้ร่วมโต๊ะกับดาบตำรวจสมัคร และพนักงานภายในร้านอีกประการหนึ่งก็คือระหว่างการยิงกันนั้น เสียงปืนชนิดใดดังก่อน โดยจากการสอบสวนพยานแวดล้อม และพยานในเหตุการณ์ตลอดจนการหาแนววิถีกระสุนหากดาบตำรวจสมัครถูกยิงล้มลงก่อนและใช้ปืน เอ็ม สิบหก ยิงต่อสู้กระสุนน่าจะแทงขึ้นฟ้าแต่วิถีกระสุนเจาะลงพื้นดินบริเวณลานจอดรถ จึงเป็นเรื่องที่ต้องใช้หลักวิทยาการ และหลักการพิสูจน์หลักฐานมาควบคู่กับการสอบสวนคลี่คลายคดีปัญหาใครยิงก่อนยิงหลังนั้น แม้ไม่อาจสรุปผลได้อย่างชัดแจ้งแต่เชื่อว่าการตั้งกรรมการร่วม จะให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย และถ้าจะให้พยานสามารถเปิดปากให้การได้อย่างเต็มที่ควรสั่งห้ามผู้เกี่ยวข้อง กลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่จนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้น สามารถสรุปสำนวน และมีหลักฐานพยานพอเพียง อีกเรื่องหนึ่ง หากเรื่องนี้ จะถูกปกปิดให้เงียบลงเพียงเพื่อประสานรอยร้าวทางใจของใครก็ตาม แต่สิ่งหนึ่ง ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นนั้นก็คือ ระเบียบที่หย่อนยาน ความไม่เคารพผู้บังคับบัญชา แม้จะอยู่ต่างสังกัดก็ตาม ผลของการสอบสวนร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครองกับฝ่ายตำรวจ จะออกมาในรูปแบบใดนั้น จะบานหรือหุบเข้ากระบอกอย่าให้บอกเลยครับ ว่าเวลานี้ ชาวบ้านเขาเดิมพันกันแบบไหน ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้ จะเป็นอุทาหรณ์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ